สวัสดีครับ วันนี้อู่ตรัยมอเตอร์นะครับ วันนี้ จะมาบอกว่าติดเครนตัวหนึ่งเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เราจะติดเครนตัวนี้นะครับ ไปดูว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ แล้วก็เช็คความหลวมของเอวเครนครับ ว่า หลวมประมาณไหน ผ่านไหม แล้วก็จะมาเปลี่ยนกรองกันนะครับ ก็คืออลองน้ำมันก่อนนะครับ กันเครนเลอะนะครับ แล้วก็เอากอแก๊กไขกรองเดิมออกนะครับ ตัวนี้เป็นกรองติดเครนจากญี่ปุ่นมานะครับ น้ำมันไหลมาก็ใส่ถังนะครับ แล้วเราก็หยิบกรองใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นกรอง ที่ซื้อที่แถวบ้านเรานะครับ ไม่ได้จากนอกอะไร นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รู ขอให้รูกลางกับหน้าแปลนเท่ากันก็พอนะครับ ตรงอื่นก็ใช้ได้ครับ แล้วก็เอาน้ำมันเก่ามาทาตรงโอลิงกรองใหม่นะครับ แล้วก็ไขเข้าไป นะครับ ไขเข้าไปแล้วก็ ใช้มือหมุนให้แน่นนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ปอนไขอะไรนะครับ เอาเข่าให้แน่นพอ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ฉีดน้ำยา ขจัดคราบมันนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราเข้าไปหยิบของในสโตร์นะครับ อุปกรณ์เครนเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ ก็มีนะครับ หน้าแปลนปั๊มเครนนะครับ ตัวนี้ตัดเลเซอร์นะครับ แล้วก็มี น็อตยึดปั๊มเครนสองตัวนะครับ แล้วก็น็อตเพลาปั่น แปดตัวนะครับ น็อตดำเกรด แปดจุดแปด นะครับ
진짜 고백할 거야
แล้วก็มี หน้าแปลนปั๊มเครนนะครับ สิบสาม ฟันนะครับ แล้วก็น็อตตัวหนอน สาม ตัวนะครับ
깨지는 내 볼 때문에
แล้วก็จะมีน็อตสาแหรกนะครับ เราใช้น็อต เจ็ดหุ่นชุบนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นท่อสปริงนะครับ เป็นท่อดูดของปั๊มนะครับ ความโต หนึ่งนิ้วสองหุ่นนะครับ จะตัดแบ่งนะครับ สองเมตรนะครับ พร้อมประกับรัดนะครับ สองตัวนะครับ กลึงสาแหรกเครน เจ็ดหุ่นจำนวน แปด ตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้นสาแหรกนะครับ บนกับล่างนะครับ เจาะรูไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดยิงลมฝาข้างเกียร์นะครับ ก็จะมี สวิตช์ออดไฟนะครับ แล้วก็มีข้อต่อต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมา ติดตั้งนะครับ เป็น fuel tap นะครับ ติดกับรถเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดต่อเพลาปั่นนะครับ เพลาเรา มาตัดต่อเองนะครับ เพื่อความตรงนะครับ ต่อบนเครื่องกลึงนะครับผม เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปะข้างเกียร์นะครับ เป็นระบบยิงลมนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนสายไหลกลับนะครับ แล้วก็สายดูน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมาอัดสาย pressure นะครับ สายสี่หุ่นนะครับ ที่ต่อจากปั๊มมายังเครนนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กซับคัสซีนะครับ แปดมิลนะครับ พับเป็นตัว L นะครับ ไว้ซับ ใต้ฐานเครนนะครับ